สวัสดีครับนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปนะครับ หลังจากที่ผมได้สั่งของจาก TikTok นะครับ แล้วก็ทางร้านได้ส่งของมาไม่ตรงปกนะครับ ก็คือสั่งยาสีฟัน แต่ว่า สั่งไป 40 หลอดแต่ได้เป็นถุงมือนะครับ แล้วผมก็ทำเรื่องแจ้งร้านร้านก็ปิดนะครับ หรือว่าทาง TikTok เขาอาจจะรู้ว่าร้านเนี่ย ไม่เข้าท่าละนะครับ อาจจะอะไรมีอะไรชอบมาพากลเขาอาจจะปิดร้านเองก็ได้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่า TikTok ปิดหรือว่าร้านปิด แต่ว่ามันขึ้นว่าร้านปิดไปละนะครับโดนปิดนะครับ ทีนี้ หลังจากนั้นเราก็ทำเรื่องเข้าไปในแชทของ TikTok นะครับ แล้วก็แจ้งเข้าไปและส่งหลักฐานคลิปวิดีโอต่างๆ ที่เราถ่ายไว้ว่าของเป็นยังไงยังไงนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ก็คือคลิปต้องครบนะครับ ทุกอย่างต้องครบหมดเพื่อให้ทางบริษัท TikTok เขาคำนวณว่าเนี่ย โดนโกงจริงๆหรือว่าส่งของผิดจริง ๆ เราจะได้เงิน 100%นะครับ โอกาสได้เงินเนี่ยเยอะมากๆนะครับ เต็มร้อยเลยนะครับตัวนี้ ทีนี้หลังจากยื่นไปแล้วนะครับ ประมาณช่วงเย็นๆบ่ายๆบ่ายๆเกือบเย็นๆนะเขาจะโทรมาหานะครับ จากเจ้าหน้าที่ทาง TikTok โทรมาเลย แล้วก็ทีนี้เขาก็ จะโอนตังนะครับโอนตังเข้าไปในบัญชีที่เราได้ ทำการนะครับยื่นเข้าไปในช่องแชทตรงที่ ตั๋วเขาเรียกว่าตั๋วข้อพิพาทนะครับมันจะมีด้านใน TikTok นะที่เราแชทกับเจ้าหน้าที่นะ เขาจะมีเลขตั๋วให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเราได้ทำการคุยแชทกันยังไงเขาได้บันทึกไว้หมดครับ ทีเนี้ย ของผมหลักฐานครบเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เริ่มคำขอแล้ว แล้วก็อนุมัติโดย TikTok แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าออกการคืนเงินแล้ว ทีนี้พอเขาคืนเสร็จปุ๊บ มันก็จะเด้งเงินก็จะเข้าบัญชีเราเลยนะครับตามเวลาภายใน 3-5 วัน แต่ไม่ถึงครับ หลังจากเขาอนุมัติปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับสักพักเข้าเลยนะครับ เนี่ยหลักฐานการคืนเงินนะครับ เห็นไหมครับ 400 กว่าบาทเนี่ยครับที่ผมโดนไป เข้าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ เวลาเรา สั่งของแล้วมันไม่ตรงปก ถ้าเรารีบแจ้งนะครับ ทาง TikTok ยังไงยังไงก็ได้ตังค์นะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ วันหลังก็ทำตามนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ได้ของไม่ตรงปก หรือว่า โดนโกงไปก็รีบทักแชท เข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่เลยนะครับ ยังไงก็ได้ตังค์ครับแต่อย่าลืมนะครับอย่าลืมถ่ายคลิปนะครับสำคัญมากนะครับ ถ้าไม่มีคลิปนี่จบเลยนะครับ เราไม่มีหลักฐานเนี่ยโอกาสได้ตังค์คืนเนี่ย ยากนะครับ เพราะว่า เหมือนกับเราพูดลมๆแรงๆเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เขาคงไม่เชื่อหรอกเขาก็จะต้องดูหลักฐานของเรากับทางร้านด้วยนะครับ ถ้าหลักฐานเราครบ มีคลิปครบว่าเราได้เป็นถุงมือจริง หรือว่าได้ของที่มันไม่ตรงปกจริง หรือว่ามิจฉาชีพจริงอ่ะยังไงเขาก็คืนตังค์นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ